สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็มาอัปเดตรังต่อหลุมยักษ์ให้ดูกันนะครับผม ครับวันนี้ก็มาดูสองรังครับผม นี่ครับ รังนี้รังแรกครับผม ไม่รู้จะรอดไหมนะครับผมดูแม่ก็ยังไม่เยอะเลยครับ แต่ไปลุ้นกันอีกรังครับผมอีกรังนี่แม่เยอะครับ ครับ รังนี้ก็เกือบไม่รอดแล้วนะครับผม แม่ตายไปเยอะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งกำลังขยายรังครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องด้านในดูกันครับผม นี่ครับผมด้านในรังต่อครับ ตอนนี้ก็ขยายรังแล้วครับ ตอนนี้ล้นออกมาสองชั้นนะครับผม ครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ลักษณะด้านในของรังเลยครับ ก็กำลังขยายแล้วนะครับ ถือว่าได้กินอยู่ครับผมรังนี้ครับ ก็แม่ตายไปเยอะนะครับผมรังนี้ครับ ก็คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะครับผมยังรอดอยู่ครับผม แต่ก็ตายไปหนึ่งรังแล้วครับ นี่ครับผม ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับผมรังนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูรังใหญ่กันนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มา ดูอีกรังกันครับผม รังนี้โตที่สุดแล้วนะครับ แม่เยอะมากครับ นี่ครับผมหน้ารังครับ แม่เยอะเลยนะครับผมรังนี้ครับ น่าจะโตมากแล้วนะครับ ครับ รังนี้เข้าออกไม่ขาดสายเลยครับผม เดี๋ยวก็จะมา ดูด้านในเลยครับ ว่ามีกี่ชั้นแล้วนะครับ ขยันขันแข็งกันมากครับ นี่ครับในรังนะครับผม ดูนะครับผม หลายเยอะเลยครับ ก็จะถ่ายยากหน่อยนะครับผม โอ้บังมากครับ นี่ครับด้านในครับผม ใหญ่โตเลยครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โตแล้วครับผมรังนี้ครับ โอ้รังประมาณห้าโลแล้วนะครับผมรังนี้ครับ ไม่ต่ำกว่าห้าโลครับ ใหญ่มากครับ รังนี้ ได้แน่นอนครับผมสามสิบกิโลนะครับ คิดว่าไม่พลาดเลยครับผมสามสิบโลครับ ใหญ่ครับ ใหญ่เยอะเลยครับ โอ้ นี่ครับ ครับเห็นหน้ารังเลยครับ ครับผมก็ สองรังครับผมได้ถ่ายครับผม ก็ เดี๋ยวไว้อัปเดตกันใหม่นะครับผม ครับคลิปนี้ก็ สั้นๆครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ